าวด่วนครับทุกคนว่าช่วงนี้ครับทุกคนเป็นช่วงที่มอบฉายาให้กับศิลปินครับ เพราะว่าใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับ ทางเพจดังต่างๆ สื่อดังต่างๆ ก็ได้มีการตั้งฉายาครับทุกคนให้กับศิลปินนักร้องครับ และวันนี้เรียกได้ว่าเพจหมอลำสตอรี่ครับทุกคน ซึ่งหมอลำสตอรี่ได้มอบฉายาให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับบอกว่าฉายาหมอลำ 2568 อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยขอมอบฉายาให้เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ขวัญใจมหาชนนี่นะครับ นี่คือข้อความครับทุกคนที่ทางด้านเพจหมอลำสตอรี่ได้มีการโพสต์เอาไว้นั่นเองครับทุกคนบอกว่าขอมอบฉายานี้ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในปี 2568 นี้นะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับคิดว่าลูกสาวเหมาะสมกับฉายานี้หรือเปล่า คอมเมนต์มาหน่อยนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ทัวร์กำลังไปลงเพจหมอลำสตอรี่คือเป็นการไปกดแชร์กันแบบรัวๆนะครับทุกคน แล้วก็ในส่วนของอุ้มอิ่มข่าวกระแสอีกเช่นเดียวกันนะครับ อุ้มอิ่มเนี่ยก็ได้มีการโพสต์เมื่อสักครู่เนาะก็มีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะมากนะครับ อุ้มอิ่มก็ได้มีการโพสต์ตั้งฉายาให้กับหมอลำในปีนี้เช่นเดียวกันเดี๋ยวมาดูกันครับว่าอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับจะให้ฉายาอุ๋งอิ๋งว่ายังไงนะครับ ทุกคนตรงนี้นะครับเข้าไปเมนอุ้มอิ่มเยอะๆหน่อยนะ ฉายาน้องมาแล้วนะครับ ในเฟซของอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองนะครับ คนแรกเลยนะครับที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสมอบฉายาให้นะครับ นั่นก็คือบอสโจโยมานีนนะครับอุ้มอิ่มมอบฉายาให้บอสโจเนี่ยเป็นเจ้าพ่อโซเชียลเฟี้ยวตลอดกาลนะครับทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าพ่อโจคือเนาะเจ้าพ่อโซเชียลที่ต้องบอกว่านะเขาโอ้โหคร่ำหวอดอยู่ในวงการนี้มายาวนาน แล้วก็เป็นคนที่ริเริ่มการทำไลฟ์กลุ่มปิดเนี่ยมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับทุกคนต้องบอกว่าปีนี้นะครับนะพ่อโจคือให้ไปเลยนะครับทุกคนทำไมถึงเฟี้ยวตลอดกาลเพราะว่าไม่มีอะไรมาล้มเขาได้ครับในตอนนี้ก็ได้รับไปสำหรับฉายานี้นะครับทุกคนอ่ะเจ้าพ่อโซเชียลเฟี้ยวตลอดกาลนะครับต่อมาครับทุกคนเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสขอมอบฉายานี้ให้กับน้องนะครับซูเปอร์สตาร์หมอลำเสียงเพชรมาลัยเงินล้านครับทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยครับทุกคนมีน้ำเสียงที่เป็นเพชรอ่ะคือเป็นเพชรจริงๆอ่ะเพชรที่ถูกเจียระไนแล้วเพราะว่าผ่านการฝึกฝนมายาวนานมากๆและน้องก็เป็นคนหนึ่งเลยที่ต้องบอกว่าเป็นเพชรเม็ดงามซึ่งอยู่ในกลางป่าครับทุกคนนี่แหละคืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอุ้มอิ่มก็เลยอยากจะให้น้องได้รับฉายานี้แล้วก็เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์มาลัยเงินล้านเช่นเดียวกันนะครับทุกคนอ่ะ ไปคอมเมนต์กันหน่อยนะครับอุ้มอิมก็ได้มีการเขียนเป็นฉายาของศิลปินเนี่ยหลายๆคนเลยนะครับทุกคนในส่วนของวันนี้นะครับเราก็จะได้ว่าเห็นแบบมีหลายๆเพจนะครับหลายๆสื่อที่กำลังนะครับทุกคนมอบฉายานะครับให้กับเหล่าบรรดาวงการหมอลำวงการดาราวงการศิลปินต่างๆครับทุกคนน้องอิมก็ได้มีการมอบให้ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนเป็นการหยิกแกมหยอกนั่นเองครับทุกคนในส่วนของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนต้องบอกว่าโอ้โหนะในปีนี้ครับทุกคนน้องกระแสแรงดีไม่มีแผ่วเลยจริงๆไม่ว่าจะผลงานนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นการวางตัวต่างๆครับทุกคนเหมาะสมแล้วนะครับกับการที่น้องได้รับรางวัลนี้นั่นเองครับทุกคนก็ถือได้ว่า เป็นฉายาไม่ใช่รางวัลเนาะเป็นฉายาหมอลำแห่งปีนั่นเองครับทุกคนที่ต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยก็คือมี เขาเรียกว่าอะไรมีฉายาแตกต่างกันไปเนาะที่ได้รับกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนบางคนก็ถูกตั้งให้เป็นฉายาในเรื่องของเสียงร้องอะไรเงี้ยบางคนก็ถูกตั้งฉายาให้เป็นในเรื่องของนางเอกตลอดกาลอะไรอย่างเงี้ยทุกคนในส่วนของอิงน้องถือว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ที่ไม่ใช่แค่เป็นแค่ศิลปินนะครับน้องเป็นแบบแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนเลยในการดำเนินชีวิตต่างๆในแต่ละวันนี้นะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะทุกคนไม่ใช่แค่คำว่าหมอลำนะเป็นทำให้คนอ่ะที่ไม่เคยดูหมอลำมาก่อนเนี่ยมารักน้องมาชื่นชมน้องครับทุกคนแล้วก็มีน้องเนี่ยเป็นไอดอลมีเป็นแรงบันดาลใจเหมือนเป็นซอฟต์พาวเวอร์ครับทุกคนให้คนเนี่ยหันมาดูหมอลำมากยิ่งขึ้นก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์มากๆมหัศจรรย์ตั้งแต่คลิปวิดีโอคลิปแรกเลยเนาะที่น้องเนี่ยเข้ามาสมัครหลังฮ้านกับคุณพ่อคุณแม่คลิปวิดีโอดังกล่าวครับทุกคนต้องบอกว่า ทุกคนต้องบอกแบบนี้นะจะมีบางช่องเนี่ยที่โจมตีบอสโจโยมานินเนาะว่าบอสโจเนี่ยมีการยิง ad โฆษณาของ YouTube จริงๆไม่ใช่นะครับ YouTube มันไม่สามารถจะไปยิง ad ได้ยาวขนาดนั้นครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ใช่เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นความปังของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็เป็นปีทองคือดวงคนจะดังนะครับทุกคนเอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่จริงๆเนี่ยนี่คือคำตอบที่ดีที่สุดดวงคนจะปังดวงคนจะดังครับจะเอาช้างกี่เชือกมาฉุดก็ไม่อยู่จริงๆครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้น้องดังมากๆแล้วนั่นเอง นะครับอ่ะก็ต้องบอกเลยนะครับว่า น้องนะครับทุกคนมากกว่าคำว่าศิลปินอย่างที่อิ่มข่าวกระแสเคยบอกเอาไว้นะครับแล้วก็อิ่มก็คือได้มีการเขียนฉายาให้หลายๆคนเลยนะวันนี้นะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็น ทางด้าน น้องป๋อมแปมน้องออมแอมน้องมิวรัชดาพรมาหมดนะครับวันนี้สำหรับฉายานะครับทุกคนของ ศิลปินหมอลำแห่งปีนั่นเองนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเนาะเป็นฉายาที่เป็นพลังบวกดีกว่าสำหรับอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับทุกคนเพราะว่าเนาะอยากให้คนทำงานเนี่ยเขามีความสุขนะครับในการทำงานนั่นเองเดี๋ยวจะมาชี้แจงว่าเหตุผลเนี่ยทำไมแต่ละคนอีกคลิปหน้าเดี๋ยวจะชี้แจงว่าทำไมเหตุผลถึงได้รับฉายาเหล่านี้นะครับที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยได้มีการ ตั้งให้นะครับทุกคนเพราะว่าทุกอย่างมีเหตุผล ทุกคำที่เรามีฉายาให้เนี่ยก็คือมีเหตุผลทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอส่งกำลังใจไปให้ทุกๆคนด้วยโดยเฉพาะลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนก็แล้วกันนะครับทุกคนก็เนาะสำหรับรางวัลต่างๆหรือว่าอย่างฉายาต่างๆที่สื่อต่างๆที่มีการมอบให้น้องเนี่ยมันเป็นเหมือนกำลังใจนี่แหละครับทุกคนเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปในภายภาคหน้านั่นเองนะครับทุกคนในภายภาคหน้าในฤดูกาลหน้านะครับพอเขาได้กำลังใจได้แรงใจแล้วเนี่ยนะทุกคนก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรจะมีแบบ มีการพัฒนาตัวเองเนาะมันก็คือแบบเนี่ยมีกำลังใจในการทำงานมีกำลังใจในการแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเปิดเผยออกมาเขาเรียกว่าอะไรเปิดเผยความเป็นดาวของตัวเองออกมาเรื่อยๆพอได้รับฉายาแล้วนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณไปยังพี่โอ๊ตหมอลำสตอรี่ด้วยกันแล้วกันนะครับที่ได้มีการมอบฉายาให้กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับสาวน้อยมหัศจรรย์ นะครับหมอลำขวัญใจมหาชนนะครับ นี่คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วทุกคนคิดว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเหมาะสมกับฉายานี้หรือเปล่าก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับอุ้มอิ้มมองว่าเหมาะมากแล้วก็เหมาะมากกับคำที่อุ้มอิ้มให้นะซุปตาหมอลำเสียงเพชรมาลัยเงินล้านนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอุ้มอิ้มฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ